เอ้า
อืม
โอ้
ไปจอ
ย
โอ้ยใครมันเจ็บทรมานปานสิแตกขนาดนั้นเนาะ
น้องคุยจียาน เฮ้ยเดี๋ยวนะกูยังไม่แอดมึงเลยนี่หว่า
โอ้ยอีควาย
ว้าย ตายละ
อีโคตรตอแหล
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยกูลืมไปว่าตัวละครกูแม่งมองเท่งไปครั้งที่แล้ว เออ
อยากได้ทรงหัวขาวใช่บ้างอะ
กูอยากได้จังเลย อยากได้
หัวขาวไหนวะ
โอ
จัง้
ยสร้างไอดีใหม่เลย
ก็ อัพไปลงอัพ
คือจะกินจะพูดไปหรอ
คาวคาโลเซฟรอสก็ได้
ผมยาวตัวไหนวะ
ไปตัด
มีผมยาวกี่ตัวเนี่ยไอ้เหี้ย
เปล่า
ตัวขับผมยาวผู้ชายอะเซฟรอสเนี่ย
อย่าหลายตัวเลย
อ๋อ5 ดาวอะนะได้
เออ
เย้
ได้ได้ใช้อยู่เนี่ยไอ้
โอ้จบแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต้องสุ่มให้ได้
ก็มึงเปิดสุ่มได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยการันตีมึงก็ม
ไปเขาตีมอนให้ตายอ๋อเขาตี
ี
แต่กูอยากให้มันได้ตอนเนี้ยเดี๋ยวกูสุ่มมัน
อ๋อไอ้นี้จอยไปหาหน่อยดิอย่าไปเสือก
เฮ้ย มาทำไมไม่อายบ้านนาไอสัตว์ มึงออกไปเลยนะ
เฮ้ยมึงกิน
ให้กูได้ฟาร์มอย่างสงบสุข
อะไรอะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยไง ขอไปเสือกหน่อยได้ไหมคะ
ทำไมอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยมันเชย โอ้
กำลังไปกำลังไป
ไอ้เหี้ยกูออกทันได้ไหมไอ้เหี้ย first time co-op นี่นะแล้วทำไมกูต้องเป็นตัวนี้นะ <laughs> เป็นพี่ใส่เป็นหมวก
ไม่รู้
เอา
สายฟ้า Low key this guy is so bad ไอ้เหี้ย
เออมึง เป็นหมวกสายฟ้า
มันอยู่ข้างบนเหรอ
ผมให้พี่นำครับพี่จะไปไหนผมตามพี่เอง
เอาได้เลยใจน้องได้เวลาละที่พี่ต้องไป เห็นไอ้สู้กับลิงไหม ไอ้ challenge อะ
ได้ครับพี่ไหนก็ไปครับ
challenge ลิงอะเออปะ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 
challenge มันเข้าด้วยกันได้เหรอวะไม่ใช่ challenge มันเข้าคนเดียวเหรอ
เอาเหรอโอ้
จะตกเอานะครับ ตกไปแล้ว
อืม แล้วไหนกล่อง
เอ้า แต่กล่องไปเอ้ากล่องแล้วล็อกชิบหาย
อ้าวเอา reset ไอ้เหี้ย
คุยแล้วมึงตกลงไปทำเหี้ยอะไรหรอ อย่าเอามันไปจง
<laughs>
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
เอาแล้วตัวข้างล่างมันก็ยังไม่ตายเหรอ ตายแล้วกูดู
เอ้าตัวข้างล่างอยู่ไหนอะ
เอาเจริญเถอะมาเดี๋ยวกูลงไปก่อน
เออมึงไป
กู on tour แล้วมันไม่มี
เอ้าเหี้ย อ้าวแล้วทำไมกล่องไม่เปิดอะ ครวย
ทำใจซะนะ อ้าวกูค้าง เวลาเจอรากต้นไม้นี่มันเหมือนแบบว่า
อ้าว
ไอ้นี่จริงๆเรา เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปข้างบนอ๋อทหารมันอยู่นี่โอ้ที่ไหนได้แม่งติดอยู่กำแพงนี่เอง
มึงตีมันได้ใช่ปะ
เออ เออเออเออรอสักพักหนึ่งแล้วกัน
โอเคกล่องไปแล้วกล่องไปแล้วกล่องไปแล้ว เอาไอ้นี้ไปไหนอะ
อยู่ข้างล่างกำลังขึ้นไปไอ้ห่าละกำลังปีนอยู่ เอ้า
ไปไหนต่อ
เอากล่อง
ไอ้นี่ ไอ้นี่ มันเหี้ยอะไร
กล่องหายไปแล้วอ่ะ กูไม่ได้
เอา
แล้วกูต้องเป็นพี่หมวกสายฟ้าสุดหล่อเท่คนนี้อีกแล้ว เชื่อ
เอา
อยู่ข้างในมันเก็บไปแล้วเลย
เปลี่ยนตัวไม่ได้เหรอ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนเป็นพระเอกเลยแล้วกัน
เออ
รีเพลสแม่ง
เออ
จะมีตอนนี้ต้อง
ไอ้นี่เป็นอะไรอะ
โอ้เฮีย stamina พ่อตาย
ให้เธอ
อ๋อเราไม่สามารถ interact ได้โอเค puzzle กูไม่สามารถ interact ได้เด้อ
ว้ายชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไร
งั้นมึงวางมึงวาง
มึงวางตรงนี้ตรงนี้
มึงวางได้แบบไหน ตก
มันต้องมีสักอันวางไว้ตรงนี้เลี้ยงให้ดีๆนะครับ
มันก็ต้องมีสักอันวางไว้ตรงนี้อยู่แล้วไหมวะ
ก็ถูกแล้วไงเดี๋ยวมันนึงกูเดินไปทั่วก่อนเพราะบางทีมันอาจจะซ่อนไว้อยู่ข้างล่าง
ได้เก่ง
ไอ้เลีย
ฮะ
เดินหาให้ดีๆ
อะไร ทำไมอะ ไอ้ควายเอ้ยเหี้ยเด็กเปรตมันซ่อนเหี้ยอะไรตรงนี้
อ้าวมึงใช้ตัวปืนยิงเลย
โอ้
กูไม่มีตัวปืนค่ะ
ว้าว
งูจริง โอ
มีแต่ขี้เกียจเปลี่ยนอะมึงเปลี่ยนได้ปะ
้ แล้ว son of a bitch กูไม่สามารถ interact ได้นะไอ้ห่ารักมึงเปิด
เอ้า
เปลี่ยนเลย ตีให้
กูต้องหาอะไรอะ
ไม่ก็ตีให้หมดสิ
เอ้ยยัง
เราจะฟันแล้วเนาะ
อ๋อกูรู้แล้ว
เดี๋ยว มันต้องหาอะไรมาโยนไม่ใช่เหรอวะ
ก็ใช่ไงมึงหาอะไรไม่โยนนะ
ไปต่อ
แป๊บนึง กดเยี่ยวอ่ะนี่เดี๋ยวมา
เอา ฟาร์ม
แต่ต้องลองเล่น
อะไร
รู้สึกว่า
พี่คะหนูกลับมาแล้วค่ะพี่
โอ้เลย
เอ๊ะ
มันน่ารักมาก
เอาของสายควายกูตีให้ละ
โอ้โห พี่ตึง ขอบคุณค่ะ
ไม่ปีนกำแพงทำไมอะ
ได้เวลาทำ quest แล้วไอ้หนู
สรุปหาของเงินเจอยัง
ว่าไม่ได้นะเพราะว่าเธอน่ารักกว่าเธอน่ารักที่สุดแล้ว
ไม่น่าจะต้องใช้ skill อะไรสักอย่างให้มันตีครบทุกอันภายในเวลาสั้นน่ะ
โอเคเดี๋ยวเขาไปเก็บของ
อ๋อโอเคโอเค
อ้าวกูเจอแล้ว
เรียบร้อย
มึงลงมาข้างล่าง
เจอแล้วเหรอ
ตรงที่กูอยู่อ่ะ
ข้างล่างไหน
นี่เห็นกูปะ
ไม่เห็น
เอ้า มันไม่ขึ้นให้เหรอ What the fuck is this? Look at the map. The map, bro.
อ๋อโอเค
จะบอก
sorry sorry อ๋ออ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ เนี่ยกูเปิดครบสี่ได้ละได้ละได้ละกูได้ละ
ไป
โอเค
เย่ฟรีกล่อง
นี่ไงอะ
มึงไปหาที่ระเบิด หาที่ระเบิดเลย ไประเบิดตรงนู้น ตามกูมา เจอ puzzle แล้วนี่ไงนี่ไงที่ระเบิดอยู่เนี่ย เอ้า
ขอตีมันก่อนได้หรือเปล่าจ๊ะ
โอ้ my
พี่ขอตีมันก่อนได้หรือเปล่าจ๊ะ
สี่
ไอ้เหี้ยหาตี
ก็กูเห็นมันผ่านตาพอดีอ่ะ เฮ้ยเหี้ยมึงจะไป challenge ลิงเหรอ
เออ กูโดนลิงตบมา3 รอบแล้วเนี่ย
โอ้ากูเพิ่งนอนตบมารอบนึง
ลิงอยู่ตรงไหนอะ
แม่ง มันใช้ท่าควงสวิงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยติดติดติดโอ้ my
อยู่ตรง ลิงอยู่ล่าง ติดอะไรติดอะไรมึงอยู่ไหนอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ทันแล้วมันหนีไปแล้ว มันต้องอย่างนี้ต้องใช้ตัวปืนยิงอย่างเดียวไอ้ตัวนั้นอ่ะ เรามี puzzle ให้ทำกันอีกแล้วกูเพิ่งเจอเมื่อกี้เลยไป
ออกกำลังกาย
เออไม่มีปัญหาอยู่ละเอฟโซ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นใช่ของวะไม่ใช่นั่นมันสีแดงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ อ่ะอีโอ
ตรงเนี้ย เป็นน้ำ
เออ สุดยอดมาก
ทำอะไร
โอเคเจอแล้วเนาะแล้วก็เอาไปเอาที่หยิบหยิบไอ้ระเบิดตรงนั้นไปปาตรงนู้น
โยนไปละ
แล้วก็หยิบไอเนี้ยไปปา
ทำ น้ำท่วมแล้วทำไง
ใส่ตรงนี้
อ๋อมี puzzle ให้แก้ด้วยเออมันดีเหมือนกัน
อ่า โอ้ย
อะไรอีกแล้วเนี่ย <laughs> แล้วแม่งเรียกตีมาด้วยโอ้
โอ้ย
ไอ้ลี
มันเป็น
เรียกตีมาด้วย
นะ กระเป๋า ทำไมเธอไม่มาช่วย
เหี้ยโคตรบันเทิงอะจังหวะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเรียกตีนมาด้วยเฉยเลยไอ้สัตว์
ขอโทษขอโทษแต่ลิงไปทีเดียวไปแกละมึง
นะเอา
โอ้ย กดผิดกดผิด
กูเข้าใจได้มันอยู่ใกล้ๆกัน
ใช่ไหม
นิ้ว
เหี้ยมันอยู่ใกล้ๆกันอะแล้วดิวแม่งแบบ กูเล่นถูมากเลยอะตอนเนี้ยดิ
เฮ้ยก็
เอาถูอะไรมา เราเจอกล่องตรงนู้นแล้ว ได้เวลาแล้วถึงกูจะไม่ได้เวลเลยก็เถอะ
เหี้ย มึงไม่เห็นเลือดกูที่แสนจะหดหู่ตรงนี้เหรอ
ไม่
มันให้ใส่
เพราะว่ากูอยู่นี่แต่ส่วนใหญ่ไอ้เฮียลีไม่ตีแรงกว่ากูเยอะเลย
อะไรนะ
ป่าหรอกกูไม่มีเพราะ artifact ที่มันเพิ่มพวก damage เยอะขนาดนั้นไง
หรอวะ
กูได้หรือเปล่ากูได้แหละกูได้เปอร์เซ็นต์ฮิว
รู้สึกว่าตีแรง
เหมือนหน้ากูอยากได้ฮิวมากขนาดนั้นอะแล้วมึงหดหู
Restart
ใช่เลือด
restart restart
แต่
หดหู่
งั้นกูไป ก่อนไปอัพเวล
ไปไหน อ๋อมึงจะไปเวลใช่ปะอ่ะงั้นเดี๋ยวกูจะได้ไปทำเฟส
แล้วกูออกยังไง
ไม่รู้
ไอ้เฮ้ยกูมาแล้วมึงก็ออกไม่ได้อ่ะนะออกได้แล้ว
ตกยังไง
ยอดมากเลยค่ะ อุ้ยตายแล้ว
อ๋อ
อุ้ยตายแล้ว
ลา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 
อุ้ยตายวายกรีด
หล่อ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 เลย
หล่อเลย
แต่ตีที่ 80
ในที่สุด
สีชม
โลว่ะ
เขาก็จับมันยัดลงไป
พู
วัยเดินสาวจับนมเออ
ได้แล้วเธอ
ใช่ผิดแต่ว่าพิติเลตอยู่ที่70โลขึ้น
อย่าหมุน
เออ70 โล
ชิบหายละ
โอ้ยพูดแล้วก็เครียดพูดแล้วก็ท้อ
โอ้
โอ้ยไอ้เหี้ยถ้าหมุนหมุนนี่กูละกลัวกลัว
อันนี้เสร็จแล้วบอกนะ
เออแป๊บนึงกูกำลังตึง
มีของเรา
ไม่
ตึงเหรอ ตึงว่าไหมเพื่อน
ตึงมาก
เร็วมาเร็วเขาทำได้แล้วทำเสร็จแล้ว
โอ้ เกินเพื่อน
โอ้
ฟ้ามีมาเลย
โอ้ยโอ้ย
พอทำ
เฮ้ยเฮ้ย
มีฟ้ามี
สวยหล่อ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร อุ้ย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 
ไอ้ท่ากิ้งแล้วหมุนหมุนเนี่ยไอ้สัตว์กูกลัวเหลือเกิน
อุ้ยอุ้ย โอ้อันนั้น
เออชูมือขึ้น
ชู
น่ากลัวจริง
แล้วมุน
แล้วมุน
จุง
มุน ชูมือขึ้นบอกไปมา
ชูมือขึ้นบอกไป มา
คนพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
โอ้ โอ้ ไอ้ลี
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
มึง รู้ป่ะ ไอ้เฮียลี กูตบไอ้เฮียลิงได้แต่รู้ป่ะมันใช้เวลาเท่าไหร่กูเหลืออีก5
อะไร
วิสุดท้ายไอ้เฮีย
อะไร โอ้โห
ไม่กระตุย
โอ้ ทีนี้กูต้องไปเอามอน
อันนี้เหลือ
ฮะอะไร
อะเอาหมอเอาหมอเอาหมออะไร
เอาโมโมเอาอะไรไม่รู้อะไอ้เหี้ยแต่
เอา
กูกำลังหาตัว
สคริปต์เลย
อ๋อกูก็ว่าทำไมไอ้เหี้ยตัวกูมันเบา
รีบเล ย
ทำไมอ่ะ
กูลืมเปลี่ยนของโอ้พี่สายฟ้ากู
โอ้ยอีควาย
เต่าเหรอครบไปแล้ว
โอ้ครบแล้วเหรอ
อ๋อมันเก็บไว้นะ
แบบ
เดี๋ยว
เออ
เออเก็บไว้
เขาชวนกูมาเล่นด้วย
เก็บไว้เก็บไว้
อ๋อ
หาที่เลย
ไปนะ ครับ ครับพี่
ตกลงกูจบเออได้แค่ไหน
ขอโทษครับขอโทษ ผมไม่ตั้งใจ
ไม่ใช่เสาหลักใหญ่นะไอเสาเล็ก
ก็เสาเล็กด้วยแหละทำไมอ่ะ
เก็บครบแล้วเหรอ โอ้เหี้ยจับสุดเลยกูเหลืออยู่แค่ไม่กี่อันอะแต่ไม่กี่อันที่แปลว่าอยู่ไกลกันหมดเลยเหี้ยเอ้ยเด็กเปรต
ก็กูต้องเอาคือต้นเกมเนี่ยคือกูใช้เวลาทั้งหมดในช่วงวันแรกๆอะไปเก็บเสาหมดเลย เออกูขี้เกียจวาร์ป